สวัสดีค่ะ สบายดี วันนี้นะคะหยิมก็ จะไปเก็บมะขามที่ไร่กับคุณพ่อนะคะ วันนี้พ่อขับรถมานะคะ ไปที่ไร่นะคะ ไปเก็บมะขามเปรี้ยวนะคะ ทุกคนเอาให้แม่ไปแกะขาย วันนี้นะคะหยิมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศที่สวนที่บ้านนอกของหยิมนะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อากาศดีไหมนะคะ แต่หยิมจะบอกเลยว่าระหว่างทางเข้ามาก็รู้สึกว่า หนักนะคะ ทุกคน ทุกคนดูทางนะคะ อันนี้ทางมาไร่ของพ่อนะคะ นี่นะคะ ทุกคน สองข้างทางก็จะเป็นสวน ของญาติๆกันนะคะ ทางค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อยนะคะ ทางไปไร่ไปสวนเนาะ มาแล้วค่ะทุกคนมาถึงที่สวนมะขามเปรี้ยวแล้วนะคะ ในสวนนี้นะคะ ก็เป็นสวนแบบว่าพืชผลไม้ผสมนะทุกคนเดี๋ยวจะมีแบบ มีต้นลำไยมีต้นมะม่วงอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ อีกฝั่งนู้นนะคะ เป็นต้นมะม่วงนะคะ พ่อเพิ่งโค่นล้มลง เดี๋ยวเราจะลงต้นยางพารานะเดินตามพ่อมาเลยจ้าจะไปดูฝั่งโน้นนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากนะทุกคน เนี่ย เป็นแบบเป็นเขา เป็นป่าเป็นเขาเป็นแบบสวน ผลไม้เป็นไร่เป็นสวนนะคะ บรรยากาศแบบดีมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นลำไยอีกนะคะ ทุกคนเป็นต้นลำไย นี่นะคะ เดี๋ยวยิ้มให้ดู อันนี้นะคะ จะเป็นต้นลำไยนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเป็นต้นลำไย นี่นะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นมะขามเปรี้ยวนะคะ ฝักใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเก็บแล้วก็ ไปแกะเปลือกออกนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวหยิมแกะให้ดู นี่นะคะ เป็นแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะแกะเปลือกอย่างนี้นะคะ ไปขายนะคะ เป็นมะขามเปรี้ยวฝักใหญ่นะคะ นี่นะคะ นี่แม่หยิมเองทำการเก็บแล้วนะคะ ค่ะพ่อ นั่นเลย งามกว่าเจ้า มันนุ่ม
มาตรงนี้ เออ ขึ้นมานี่ เอา
อีกคน อีกคน
เอา กดสี่เหลี่ยมแล้วนะ
โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะคะทุกคน ตรงที่โค่นต้นมะม่วงนะคะ เพราะว่าพ่อตัดละ พ่อหยิมจะลงยางนะทุกคน จะลงยางแบบว่า จะลงยางไว้ปลูกไว้นะคะ อีกหน่อยเผื่อหยิมเบื่ออยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย หยิมก็จะมาใช้ชีวิตที่บ้านนอกนะคะ มาช่วยพ่อแม่กรีดยาง มาแบบอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัดนะคะ หยิมก็เลยต้องทำไว้นะคะ ถึงหยิมจะทำธุรกิจออนไลน์ แต่หยิมก็ไม่ลืมแบบว่า ไม่ลืมบ้านเกิด ไม่ลืมสิ่งที่พ่อแม่ทำมานะคะ หยิมยังชอบเหมือนเดิม ชอบทุกอย่างที่เป็นแบบบรรยากาศบ้านๆ หยิมยังทำเป็นเหมือนเดิมนะทุกคน ถือว่าเดินขึ้นมาเหนื่อยแล้วนะคะทุกคน คลิปหน้านะคะ หยิมจะมาทำคลิปอะไรให้ดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้หยิมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย